ครับมาเบิ่งแม่นุ้ยเฮ็ดหยังกินน้อมื้อเนี่ย
แรกๆครับพี่น้องครับตั้งค่าเรียบร้อยวันนี้จุดนี้ก็ยากอีกแล้วครับพี่น้องครับ แต่ว่ามื้อนี้ครับยางผ่านมาก็เลยมา
นี่ครับแม่นุ้ยกำลังเฮ็ดแกงบักอึกินแม่นบ่ครับอ่าสวัสดีครับผม
มาไอ้ ครัวหลังหานครัวแม่นุ้ย
วันนี้แม่นุ้ยเฮ็ดแกงบักอึ
มื้อนี้ครับซีบีซีแนะนำ
นี่ครับ
เชฟกระทะเหล็ก
อืม
ผู้ช่วยกระทะเหล็กของ
อืม เสี่ยบี้เราก็
สิเป็นผู้ช่วยหรือสิเป็น
มาสัมภาษณ์แม่นุ้ยครับ
หัวหน้า
เสมอภาคบ่มีผู้ซอยบ่มี
ท่านน่ะหัวหน้าแล้วคน
มื้อนี้บ่มีผู้
<laughs>
มาก่อนอืม
ช่วยบ่ แสดงว่าแม่นุ้ยเป็นหัวหน้าเชฟกระทะเหล็ก
เออ
มื้อนี้ครับสิมาเปิดตัวผู้ช่วยเชฟกระทะเหล็กครับ สวัสดีครับ
ผู้ช่วยแม่นุ้ยคนใหม่ครับผม
กะพากันแบบว่าบ่พากันเฮ็ด
ชื่อหยังอ่ะ
แม่ลาดค่ะ
ขวามาให้ฉันล่ะ
แม่รัฐครับ
มาจากกันทะลมค่ะ
แม่ครัวคนใหม่อีกแล้วครับท่าน
แกงหม้อยังไงนะครับนี่
ลูกน้องแม่น้อย
ตั้งแต่รับสมัคร
น่าแซ่บน่าแซ่บโอ
เห็นบอ
คนครัวช่วย
้
บอกว่าท่านขายข้าวบางอย่างเห็นบอ
ยายนุ้ยนี่สามคนแล้วนะครับ
บอกแล้ว
แม่นว่า
ยังว่าได้พ่อเครื่องฤดูกาลอยู่
ซีแล้ว
ยังว่าเครื่องรู้กันสี่ล่ะ
ซีแล้วนี่
อันคนที่สี่
แมน
ยังว่าเนี่ยพ่อเครื่องรู้กันครบเครื่องโหลเด้อแม่เด้อ เออ
พิจารณาเจ้าของได้แล้ว
พิจารณาของเด้อคนที่มาเห็ดรวมน้ำนี่
ไม่เกี่ยวกับแม่นุ้ยนะ
ไม่เยอะไม่น้อยหรอก
แม่รัฐ เป็นคนอยู่ใสจังหวัดไหน
แม่นุ้ยทำของใส่เขา
เป็น
ความไหนความ
คนบ้าน
ใช่ไหม
บ่มี
ย่างบ้านน้องสร้างค่ะ
เอาเอาไปขึ้นไปก่อน
ว่า
บ้านน้องสร้าง
สิริพรแม่ของสิริพร
จังหวัดศรีแก้ว
มันบ่มีสิเฮ็ด
เสี่ย
โอ
แม่คุณแม่สิริพร
บี้กำลังสัมภาษณ์แม่ครัว
แม่น้องสร้างแนะนำ
้
คนใหม่ครับ
มา <laughs> เราไม่ซอย
คนศรีสะเกษเท่านี้เอง
ฉันกินตั้งแต่ยวน
จ้าก็ที่เขียนมานี่จ้ะ
ครับกินกินไปไปนี่เฮาเนี่ยเนาะ
ศิลปินผู้ไทยแล้ว
จ้า
คือต้องทำเสด็จ
เป็นจังไดมาจังไดคือจังไดมาสมัคร
พระวัดบุรีร้อยเอ็ด
สมัครไว้โดนเติมแล้วมันว่ามีคน
นี่ครับ
<laughs> ว่าได้
แดนเซอร์เรากำลังเฮ็ด
มาก็เลยมาซอย
วันนี้กินอะไรนะ
ตำตำแตงบ่ครับเนี่ย
สมัครตั้งแต่เพิ่นเปิดรับสมัครเพิ่นบ่
ตำแตง
แต่แก
ชักว่าว
ไม่
อืม
ว้ายไม่
ตำแตงครับนี่ครับตำแตง
โอ้ย
ตอนนั้นเพิ่นมีคนบ่ล่ะ
ตอนแต่งค่ะอ้าย
ตอนนั้นมันมีคนอยู่
โอ้มีคนอยู่
นี่ครับตำแตงตำแตงสู้กันกิน
ก็จะฟังกับท่านเลย
โอ้ยสากเงี้ยสากหน่อยเลย
โอ้ว่าท่านแล้วเวียก
มันท่านแล้วอยากนั่ง
ยากในไห้ในหน้าบ่
นี่ครับเป็นบรรยากาศยามแลงๆเนาะ
อยากให้แน่น้ำแน่ก็
เฮ็ดกับข้าวน้ำกินนำกัน
ก็เลยพึ่งมามื้อนี้
มาเด้อพี่น้องค่ะผู้ใดอยู่
อันนี้อันนี้ไม่ใช่
มาจังได
โคราชนะ
สปอนเซอร์
จังไดมาส่งมา
คะ
ไม่ใช่ส
จังได
มาเองแล้วอยากมาเนาะ
ปอนเซอร์เราใช่ไหม
โอ
อยากมาเฮ็ดน้ำกัน้
อยากมาอยากมา
ขี่รถไฟมาลงสูงเลยเด้อ
เตี้ย
แต่รถไฟมันมันวิ่
คำถามสุดทอดอีหยังคือหอดแต่ก่อน
โอ
นก็ดี
บ่ได้
มีค้นก็มาเฮ็ดทหารอยู่ขุนหารเขามาส่ง
หัวขาว
โอ
แค่ไหนสิ
วัดอีอย่าง
มันมาส่งมัน
้
พี่เซนเนี่ย
มาส่งพอดีมันอยู่นี่มันอยู่สูงเนิน
วัด
โอ้เพิ่นเลยว่า
สองค้อน
เพิ่นเลยผมผมสิไปส่งครับมาซั่นว่า
สองค้อนก็คือไกลบ่ถือกันอยู่คนละค้อน
เอื้อยไปจังไหนมาจังไหนวะติ
เออพอดีคนคนที่มันมาส่งน่ะเพิ่นไปเป็นทหารอยู่
มีคอนบุรีกับคอนพระเพ่ง
คนขุนหาร
โอ
มา
้
คอนพระเพ่งอยู่เมืองลาว
แต่ว่าเป็นคนกันถล่มคนเสียเกียรติเพิ่นก็เลยมาส่งนี่
โอ้ก็เลยมาส่งพอดี
เพิ่นเลยมาส่ง
น้ำตกคอนพระเพ่ง
พอเพิ่นฮู้
คนบ้าน
สวย
บ่ว่าสิมาเป็น
เดียวกัน
โน่นเออเพิ่นเลยพามาส่ง
แม่ครัว เพิ่นฮู้บ่สิมาเป็นแม่ครัวสาวน้อย เพิ่นฮู้บ่ล่ะ
บอเพิ่นตัวไปไม่เป็นนางเอก
โน่
เออตัวตัว
พูดไปพาไปส่งผมได้ทางหน้าบ่ทางเขา
เนี่ย
เอาเรามีห่านแสดงอยู่ข้างนี้ด้วยล่ะ
พอแล้วผมไปส่งเขาขี่เขาไปข้างในผมเอง
เอ
ไปหอดบอลเกือบตะบัดล้างบาดเรา
อ
เบิ่งสาวๆตำ
เปียก
เอาถามตรงๆถามตอบตรงๆกะว่าสิอยู่ได้บ่นี่
แตงครับผู้ใดผู้ใดอยากมากินตำส้มตำแตงน้ำสาวๆมาเด้อครับนี่
โอ้ยกำลังมา
ฝีมือ
ช่วงนี้ทายบ่ออกค่ะก็เลยอาศัยแม่
กำลังมากระซังแต่ถามว่าใจนี่
จั่ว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 เลย
สิอยู่ได้บ่
บ่ทันเบอร์หูเมืองงานตะโกน
จักแต่งจักเล็บอันไหนเขียวก็
นะ
เนาะ
กัน
ถ้าถามแบบนี้
สิพาไปเฮ็ดจังได๋
ถ้าถามแบบนี้แม่นุ้ย
ฮะ
บ่เกินครึ่งเดือน
เอา
ถ้าตอบแบบนี้บ่เกินครึ่งเดือน
ฮัลโหลอันแท็กซี่บ่จ้ะ
เออ
มาเอาแล้ว
ถ้าตอบแบบนี้บ่เกินครึ่งเดือนเอา
บ่มีดอกแค่นี้บ่มีดอก
ถ้าถ้าตอบว่าใจมันมาอยู่กับหมอลำแล้วเอออันนี้สิอยู่ได้ด้นอยู่ ถ้าบอกว่าโอ้ยเบิ่งก่อนละเนาะเออบ่เกินครึ่งเดือน
อ๋อเบิ่งงานเฮ็ดงานรวมกันก่อนละเนาะบ่ได้เฮ็ดแนวใดพ่อแม่เฮ็ดมามันบ่ได้แบบนี้
โอ้แม่เฮ็ดแบบไหน
เออแม่เฮ็ดมาบอนบอนละสามปีบ่ไปได้แบบนี้
บ่ไอ้มองแม่เฮ็ดงานมาเป็นแม่ครัวนี่บ่
เป็นเบื้องหลังนะครับเนาะถ้าเราถ้าเบื้องหลังให้เบื้อง
เฮ็ดแม่ครัวร้านอาหารนี่จังไหน
ความสำเร็จความสวยงามนี่ครับ
อ่า
ขึ้นอยู่กับน้องๆแดนเซอร์นะฮะเนี่ยก็ที่จะมาช่วยกัน
อ่า
กระช่างเฮ็ดสู้เต่ากินแล้วแม่เอ้ยลูกกระบกเนี่ย
เอา
กางมุงกางเต็นท์ให้กับหมอลำของเรานะฮะนี่
แม่
มันเป็น
มามาเห็นหยังนี่แม่
นี่ครับทีมหมอลำน้องกำลังตั้งเวทีครับ
คนคือกันละ
ไปสวมกันให้ครับคืนนี้
ประหยัด
อืม
คน
ยืมไปเช็ค
ผู้ใดก็อยู่กับแม่นุ่ยได้เบิดล่ะแต่ว่าบ่บ่คัดขาเจ้าของ แม่นุ่ยแล้วเป็นคนบ่ค่อยปากเนาะ
เออเราเฮ็ดงานดีแม่
เออเบิ่งดูล่ะ
สร้างไว้ฟังอยู่
เบิ่งดูล่ะ
หลายคนนะ
เออ
เออ
เราสิเราสิให้แต่ผัวเจ้าของดอกคนอื่นเราบ่กล้าให้ เราบ่ปากใส่ซ้ำแหม
มันบ่ไหวแม่เจ็บ
นี่อันนี้เกียร์สามครับเกียร์สามครับ
ไปเฮ็ดเข้าขากันยายนุ่ยนี่อยู่ได้อยู่
สวัสดีครับ
กับเขาแล้วก็พาเฮ็ดบ่ยากดอกแม่
นี่นะครับ
ไปทั้งหมด
เรื่องเรื่อง
บริการให้กับเขาน้ำแรงของแม่นุ่ยครับ
ยกหนัก
อืม
อ๋อแล้วเฮ็ดแนวใด
ไปทำงานหนักแล้วก็กินเหล้ากินเค็มกิน
บ่มันบ่คือกันเด้กินบ่คือกันเด้
กินน้ำบ่ได้
โอ้ยกับลูกลูกเต้าๆก็มาจาก
มันบ่เผ็ดมันเป็นบักพริกวิทยาศาสตร์
บ้านเฮานี่แหละ ศรีเกษก็มีอุบลก็มี
บักพริกฮอร์โมน
เออ
ถ้าถ้าเสียบี้ไว้เด้อ
บ่ได้มีมาจากภาคกลางดอก
หวานจ้วยอยู่ เสียบี้แล้วพี่เขาพี่ออกเนี่ย
ไป
อีหลี
ยังสาม
ถ้าเสียบี้ไว้แล้วพี่ออกพี่ออก
แน่เมื่อว่าพออีกแล้ว
เสียบี้แล้วก็อยู่ไว้โดนนี่นะ
ไอ้สามนี่แหละสิอยู่บ่ได้โดนไอ้สาม
ผงนัว
บ่นี่คือกันลูก
ระวังไว้
เอาตามหน้าตาหรือ
ข่อย
ไหน
ตามอายุ
นะ
บักสามอ่ะ
เออเจ้ากันก็ลูกลูกแม่เด้อ
เออ
ลูกแม่ก็อุ่นซำนี่ล่ะ
เนี่ย
วัดไหมนี่
นี่ครับเป็นบรรยากาศมองจอดรถจอดลาทางเขานี่รถ
ผู้ใดเป็นคนสร้างมา
เจ็บไหมอย่างกระป๋อง
จอดนี่นะครับนอนตามห้มรถ
ไม่ต้องสร้าง
นี่แสดงว่าเป็นตาจะเสือ
อืม
ในปากคนสร้าง
ดี
อ่า
ฉันว่าฉันสิเอา
เลยยังมาเห็นน้ำลายหลายเทื่อเลยล่ะ
บัตรประชาชนฉันไปออกให้แต่พอไปเบิ้งพอไปเช็คแล้วของติดแบ็คลิสต์หมดเลย
อ่า ครับ ตั้งใจเลยมา
ตั้งใจมาเลย
ออกน้ำห่างแล้วเนาะ
อยู่ให้ได้อยู่ให้เป็น
ก็ให้มันเอาเงินไป
อยู่ให้ยาว
สองพันกว่าสี่เนาะเอาบัตรประชาชนไป
โอเคบ่ ฮะ
จ่ายค่าซิมแพงซื้อรายปีแม่คู่
พกแต่ใจเออ บ่ต้องพกอีหยังมาเลยบ่ต้องพกผัวมานำ
แล้วก็เห็นให้มันตีล่ะ
เข้าใจบ่ คนใดที่พกผัวมานำนี่ยากมันเป็นยากโสดบ่นี่
ให้มันเก็บเงิน มันอยากได้โทรศัพท์มันเก็บเงินจะเอารุ่นใดเอา
โสดบ่นี่ อย่าคิดว่าสิมาหาผัวเด้อ
ไม่บาย บอกมันอยู่ว่าเก็บเงินไว้ได้สักสามพันเออ
มานี่ห้าม หาคอนวอย
แล้วก็เอาบัตรประชาชนไป
นี่ครับ
อันดับแรกถ้าเจ้าของว่าโสดห้าม
เอารายปีน่ะ
นี่น่าแซ่บ
เข้าใกล้ที่สุดคือ
ขยันผัว
น่าแซ่บโอ้
พ่อแหลม
บ่รู้ว่ามีผัวเหรอ
ย
โอเคบ่
นัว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 เลย
พอยังหนุ่ยแล้วสิหึง
ค่ะ
มาแล้วมาแล้วตลกมึงเลย
บ่กับเบิ่งว่าเบิ่งได้อยู่แต่ห้ามเข้าใกล้พ่อแหลมพ่อ
เบิ่งตล
แม่หนุ่ยแล้วสิหึงโอเคบอ
เดี๋ยวบี้กำลังสัมภาษณ์แม่ครัวคนใหม่ครับนี่
ถามมาว่าโสดหามมาไก่พ่อแหลม
อืม
มาแม่สิบอกอันคนมาอันของอันหาอยู่ข้างบน
หามมาไก่คอนไว้ โอเคบอหามมาหาผัวในวงจังสิได้อยู่ยาว
เดือนหน้าอีแพนห้ามใส่เงิน
เออ
สิพาเฮ็ดโทรศัพท์
กลับมาหาผัวนี่
บรรยากาศยามแลงเริ่มคึกคักแล้วครับ
เดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็ไป
เริ่มคึกคัก
หลายคนแล้ว
ห้ามเส้นหนังห้าม
มาอยู่ได้แป๊บเดียวได้ผัวปุ๊บก็ไ
เส้นเครื่องสำอาง
เริ่มกางตุ้งกางเต็นท์แล้วครับนี่จัดเตรียมสถานที่จองตุงจองตั๋วกางเต็นท์ตรงไหนจุดไหน
ป
mark จุดเลยนะครับน้องๆแดนเซอร์ก็แข็งแรงแข่งขันดีครับอืม
ไอ้หนุ่ยอันนี้คือต้มยังแกงฟักทองใส่ไก่
นี่นะครับ ทีมคนไว้บนหลับนอนก็เริ่มตั้งเวทีเรียบร้อยแล้วนี่น้องๆหางเครื่องก็กางพุ่งกางเต้นให้หมอลำนี่ครับมาเบิ่งให้บรรยากาศครับให้ภาพบรรยายให้เบิ่งครับอืมรถก็เริ่มขยับจากสถานที่ครับจังใดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องห่อข้าวใหญ่ Channel ด้วยนะครับจังใดก็ไปเบิ่งให้เด้อครับนี่ครับวิวเบื้องหลังสาวน้อยของเราหลังจากเตรียมสถานที่รถพอยุทธก็มาจอดตั้งให้เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวไปพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ